ขอให้เทวบุตรยูสั้นหาเทวดายูสั้นซีทอรณียูสั้นใต้ให้นำข้ามซอยสู่เจ้าครูสุญามจงมีอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืน สาบายดีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าโชคยู่หนาให้สมดังใจหวังโชคยู่หลังให้ท่อผู้เขาก้าไปหาปลาหากุ้งพาอเกี้ยนล่อแก่ไปตึกแฮทงจอเกียกววเเ้ยนล่อแก่บาไหวเพิ่นวาสันเดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย กับสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้คู่สู้คนกลับมาพบมาพอกับจันสุขสาวลาวในต่างแดนคือเก่าคือเดิมแล้วมือ้อนี้ัจนสุขเองก็มีคำอวยไซ้ห้พนทั่วไปหรือว่าอวยไซ้ห้พนปีใหม่ mai, น้อาออกมาต้อนมาฝากน้าเอามาเล่าเอามาว่าสุพ่อแม่พี่น้องป้องปายนั้นด้หาฟังคือเก่าคือเดิมสิมาว่าจังสิน้องพี่นอ side, ้องคำอวยไซ้แห้พรอาบ่ว่าจะอวยไซ้ห้พนปีใหม่ mai, ก็ดี side, อวยไซ้ห้พรอาเจ้าเบ่าเจ้าสาวอาวยไซ้ห้พนขึ้นเฮือน,น,นไม่ หรือว่าอวยไส้ให้พรในงานต่างๆนั่นล้วนแล้วแต่ว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าสําคัญของคนเฮาเป็นความซุขทั้งใจเป็นแห้งใจเป็นแรงบันดาลใจเพราะฉะนั้นผู้เป็นพอ่อเป็นแม่เอื้อไอ้แม่ป้าพอลุงญาติวงศ์สาอย่าลืมจดุดไหวซ่อมไหวเอาไปผูกคอต่อแขนให้พี่ให้น้องของเฮาดีนักแลเพิ่นวั่นพี่น้องและถุกคนกลมาเตรียมจดคําอวยไส้ให้พรทั่วไปแล้วบทที่เจริญซุกจะเว้าว่อไปนี่ใส้ได้ทั้งทั่วไปหรือว่าปีใหม่สามารถไส้ ได้หมดเนาะและทุกคนก็มาเตรียมโจ์คำอวยไสยให้พรทั่วไป ทุกคนก็มาเตียมโจดแต่ว่าถ้าผู้ใดน,น,นั้นผู้ใดเนาะโจดบัทันแล้วก็มีควหยุ่งยากในการเว้วการว่าอาจจะย่านเว้าหลงเว้าถึกเว้าผิดเว้าดยควมบับมันใจผู้หู้แล้วก็ดีเนาะแต่ว่าผู้ที่ว่าบทันเดือหู้แล้วก็มีควมยุ่งยากในการเว้าการว่าจันซุกเองก็มีปึ้มเนาะนี่เมนปึ้มอวยพรต่างๆแล้วอยู่ในปึ้มนี่จะง่ายและสะดวกสบายสําหรับคนที่ว่าเฮียนเว้าไมาเฮียนว่าไมา่คือเที่ยวก่อนนี่จันซุกเหตุจะตัตน้อยเพราะเนาะมีอันสำหรับ รับผู้เทาผู้แก่เพื่อนมีความยุ่งยากในการอ่านจันซุกระละเห็ยดตัวหนังสือให้ง่ายขึ้นเนาะหนึ่งง่ายและสะดวกสบายผู้นุ่มอ่านได้ผู้เทาอ่านดีเนาะแล้วตอนนี้จันซุก็มีปึ่มหัวไม้ออกมาเนาะที่ว่าหัวก้อนนี่ออกมาและหัวไม้จัจนซุก็จะเพิ่มบทเข้าไปเนาะมีทั้งบทอา่ามีทั้งบทไววใส่ให้พรเจ้าบา่าวเจ้าสาวแจนสุก็เพิ่มเข้าไปเนาะแล้วก็จะมีคําขึ้นบันไดเหือนไม้หลังจากที่เฮาปลูกบ้านหลังงามมาแล้วก่อนที่จะก้าวเข้าสู่บ้านหลังงามเพื่อนก็จะมีคําขึ้น บันไดเฮือนใหม่ว่าผู้ข้อต่อแขนขึ้นเฮือนใหม่แล้วก็ว่าผู้ข้อต่อแขนแม่ม้าก็มีอวยไส่ให้พรนค้นป่วยก็มีอวยไส่ให้พรออกตุต้งยัดย่อมก็มีเหมือนกันมีหลายบทนอี่ว่าจะนร์ซุบเพิ่มเข้าไปในหัวไม้นั่นเอง และอยู่ในเพื่อนมีทั้งอาทั้งหัวเก่านะมีทั้งหัวเก่าหัวใหม่เนาะมีทั้งบทสมบัติสมมาพ่อแม่บทสมบัติสมมาผัวแล้วก็อวยไซให้พรในงานต่างๆถ้าว่าผู้ใดสนใจเพื่ออวยไซอาเพื่ออวยพรต่างๆเนาะก็สามารถทักหาแจนสุกได้โดยตรงทางข้อความเพจหรือว่าจะทักหาแจนสุกได้ทางเบอร์ไลน์ที่ว่าขึ้นอยู่ใต้คลิปนี่ยก็ได้เซนเดียวกันเนาะเดี๋ยวฮะก็จะมาฟังคําอวยไซให้พรทั่วไปนั่นเองอา เดี๋ยวอาจารย์ซุกจะมาเล่าว่าทั่วไปหรือว่าปีใหม่ก็สามารถใส่ได้เซนเดียวกันเนาะพี่น้องอ่าอ่าเดี๋ยวอาจารย์ซุกก็จะมาว่าเนาะเพราะว่าอ่าอ่าคับน้ำหนักน,นี่แล้วแจะปูเดี๋ยวจะสะดวกสบายใส่เนาะคือจังว่าอาจารย์ซุกจะอธิบายละเอียดเนาะก็เพราะว่ามีมีมหลายคนเนาะก,ก็บ่อยากให้อาจารย์ซุกนั้นอธิบายอยากให้เว้าบทโลดเนาะอ่ะกอกากลัวว่าเวลาผู้ที่วาเฮียนเว้าใหมให่เฮียนว่าใหม่อาจจะอาจจะเอาไปนําใส่แบบว่าอ่า ว่าวาบ,าบทถืถวัชนาจันซ์สุกก็เลยอยากมาอาธิบายตืมนั่นเองเนาะตัวของจันซร์สุกเองก็ไม่ได้แมนหมอพอเนาะถ้าว่าอันใดบทถืถบัต้องหรือว่าพิดพลาดประการใดเนาะจันซร์สุกเองก็ต้องกราบขอโทษขอขอภัยพ่อแม่พี่นอ้องป้องไปหลายๆเนาะอ่า เพราะว่าจันส mm ุน hmm. ั้นอยากน้าเอามาเผยแพ่เอามาเล่าเอามาเว้า่พุอเมพี่น้องป้องปายนั้นได้รับฟังเพื่อผู้ที่ว่าเพิ่นต้องการอยากน้าเอาไปเว่าไปว่าเนาะเนื่องในโอกาสและก็วันเวลาต่างๆว่าก็มีหลายๆคนที่ว่าเขียนหาจันซุกบอกว่าบ่ต้องบ่ต้องอธิบายเนาะบ่ต้องอธิบายแล้วก็บ่ให้เว้ายาวแล้วก็บ่ให้ว้าวบดเนาะเพราะฉะนั้นจันซุกก็บางบทจันซุกก็จะบ่วว้าสุดจันซุกก็จะหงอวเข้ามาเว้าแบบส3งสมแถวเนาะถ้าผู้ใดสนใจก็ต้องการปึ้มก็สามารถทักหา เส็ S 1> <S 1> สุกแล้วก็เอาไปเฮียนเบา้าเฮียนว่าตืมเนาะ응แล้วเดียนเน๋ยวเขาก็จะมาฟังคําอวยไส้ให้พอนทั่วไปหรือว่าปีใหม่สามารถไส่ได้เส้นเดียวกันเนาะสาธุสาธุสาธุหันสามเทื่อถ้าปีใหม่เขาก็ใส่ปีใหม่ไปถ้าบนปีใหม่เขาก็บดใส่ไปเนาะผูกเบื้องไส้ให้ขวัญม้าผูกเบื้องขัวให้ขวัญยูอ่ะ ผูกเบื้องใส้ให้ควรมาผูกเบื้องขวาให้ควรยูปีไม้ผ้าไม้เขาก็ใส่ไปเนาะถ้าบยปีไม้เทาก็บใส่ไปเนาะอ่านนี้ยกตัวอย่างปีไม้เนาะปีไม้ผ้าไม้ให้เจ้าหายทุกหายโศกหายลรกหายภัยนอนรับให้เจ้าพ่อเงินพันนอนฝันให้เจ้าพ่อเงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าพ่อเงินล้านถ้าเขาออกจากบ้านเนาะไปทํามาค้าขายเขาก็ใส่ว่าออกจากบ้านถ้าเขาอยู่เฮือนอยู่ซานเราทามาท่าค้าขายหรือว่าอยู่เฮือนอยู่ซองซื้อเป็นไมมเย้าแม่เฮือนเท่ากับ อาหมอพรน,นี่เพิ่นจะ เพิ่นจะอวยไส่ให้พอนให้เข้ากันกับเจ้าของขวัญเนาะเขาจะต้องเบ่งพรมเนาะเวลาเฮาอวยพอนว่าอ่าค้นผู้ที่เขาอวยพอนนเพิ่นทํามาค้าขายบ่หรือว่าเพิ่นอยู่บ้านอยู่ซองเป็นแม่เฮือนแม่ซานแม่เย่าแม่เฮือนหรือว่าเฮ็ดอันใดเขาก็จะใส่คําตัวนั้นเข้าไปเนาะเพื่อว่าให้เข้ากันกับเจ้าของขวัญผู้ที่เขาผูกเนาะถ้าว่าเพิ่นทํามาค้าขายแต่ว่าเขาไปอวยพอนอีกแบบหนึง่งอาจจะมันอ,อาจจะได้อยู่แต่อาจจะบ่เข้ากันกับเจ้าของขวัญเพื่อให้เกิดความเปลี่ยนสิริมงคลและให้เข้ากันกับเจ้า ของขวัญเขาก็จะต้องเบิ่งพร้อมเนาะคือจังออกจากบ้านเนาะให้เจ้าลมขุมเงินขุมคำถ้ายุคเงือนเดเนาะถ้ายุเงือนเท่ากับหวยพ,พ,พ้นคุณที่ว่าเพยนยุเงือนเนาะนั่งอยู่บ้านให้มีผู้พายถุงคำมาให้เขาก็จะใส่คืออยู่ในปื่มในจันทรุกก็จะอธิบายละเอียดอยู่เนาะทุกคนก็สามารถาเบิ่งตามปื้มได้เซนเดียวกันแต่ว่าตัวนี้จะจันทรุกจะย,ย,ยกออกจากบ้านเนาะออกจากบ้านให้ลมขุมเงินขุมคำคุณพระพุทธไห้มาซอยคำคุณพระธรรมไหมาซอยซูขอให้เทวบุตรอยู่สั้นหาเทวดาอยู่สั้นซี ทรณนี้อยู่สั้นใต้ให้นํำค่ำซอยสู่เจ้าคูสุยามจงมีอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนเด้อผู้นั่นผู้นี่เขาก็ใส่่าไปเนาะคือจังว่าหลายๆคนก็บบุอยางใหจันซร์สุกนั้นอธิบายเนาะพี่น้องแล้วกะ็จันซร์สุกต้องอธิบายเนาะเพราะว่าเห็ดจังไดเพื่อผู้ที่ว่าเป็นต้องการไปนำไส้เนาะเพราะว่าในเพ้มจันซร์สุกจะอธิบายละเอียด จะใส่ทั้งมดกับโบได้เนาะคือจังผูอยู่บ้านบอผูบอยู่บ้านเดชผูทํามาค้าขายหรือว่าผูถือเฮ็ดอีอยางเนาะจะใส่ไปเบิดในในบดเดี่ยวกันกับโบได้เนาะพี่น้องเพราะฉะนั้นทุกคนก็ไปตืมเอานาะสาหรับว่าผูได้เฮ็ดเบี้ยกเฮ็ดเบี้ยกเฮ็ดงานเกี่ยวกับอันใดเนาะเฮ็ดเบี้ยกเฮ็ดงานหรือว่าเฮ็ดธุรกิจเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดอันใดเขาก็อวยใส้ให้เข้ากันกับผู้ที่เขาต้องการอวยพรนั่นเอง เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของขวัญน,นั่นเองเนาะพี่น้องคำเบาคำ่านได้ก็ตามพี่น้องที่ว่าเป็ี่ยนมงคลเนาะเมื่อเฮานําเข้ามาอยู่ในเฮือนในซาร์เมื่อเฮานาเอามาผูกคอตอแขนให้พี่ให้น้องให้ญาติมุงสาข,ของเขาแล้วก็จะเกิดความเป็นสิริมงคลตามมาดีนักแล้วเพื่อนมาสั้นพี่น้องสั้นมาห้วดเน,นาะแจนสุกเองว่าว่าคลิปนี้คงจะสร้างความซุกและเป็นประโยชน์ใหครับพ่อแม่พี่น้องป้องปลายนั่นบ่หลายก็น้อยถ้าทานผู้ซุมเข้ามาเบิ่งแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็ อย่าลืมเบีงปั่นไปคนที่ทานหักได้คับเบิองหับสมน้ำสำหรับมือนี้จันซุกคอลาไปก่อนแล้วพบพ่กันใหม่ในเทหนาสำหรับเธอนี้สำบายดีขอขอบใจละลายที่ที่ตามคับเบิองหับสม